แซม ยุรนันท์เผยภาพลูกชายลูกสาวหน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยละค่ะ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะคะที่มีความหน้าตาดีกันทั้งบ้านค่ะ ภรรยาหรือว่าลูกชายลูกสาวครอบครัวของคุณแซม แต่ละคนหน้าตาดีไม่เบา ถ้าใครเป็นแฟนคลับจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เองเนี่ยคุณแซมและภรรยาดูสวีทมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ทั้งสองมีความสวยและความหล่อที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นถึงรุ่นลูกกันเลยทีเดียว งานนี้ทางทีมงานก็เก็บภาพมาให้ทุกท่านชมกัน เป็นภาพความสวยความหล่อของลูกชายที่โตเต็มวัยกันแล้ว เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ